เนี่ยนะครับ ล่าสุดผมได้ search หาเพื่อที่จะฟ้อง DSI นะครับ แต่ว่าไม่มีการ search ให้นะครับ Google ไม่ search ให้นะครับ และล่าสุดนะครับ ทหารตำรวจก็ให้คนมาบีบแตรหน้าบ้านนะครับ การที่จะวิสามัญผมก็เพราะว่าผมรู้ความลับว่าแต่ละโรงแรมนะครับ มีกล้องวงจรปิดและมีเครื่องดักฟังอยู่นะครับ และในห้อง 305 ที่เคยเกิดคดีฆ่าหันศพเกิดขึ้นนะครับ มีคนมีอำนาจเคยลงมาที่นั่นนะครับ เพื่อมาสังเกตการดูนะครับ เพราะว่าผมรู้ความลับนะครับ ว่ามีการฆ่าหันศพเกิดขึ้นนะครับ พยายามไปฟ้องถึงสื่อถึงต่างประเทศนะครับ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งสิงคโปร์และมาเลก็เกิดภัยพิบัติขึ้นหมดนะครับ รวมทั้งอินเดียนะครับ กงจักรใบพัดเรือก็ได้ฟันหัวชาวอินเดียจนแหลก อุกาบาตก็ได้ตกมาที่รัสเซียนะครับ และเท่ากับน้ำหนัก 570 ปีคริสต์ศักราชที่ท่านนบีเกิดนะครับ เพราะว่าผมฟ้องชาวรัสเซียนะครับ และในปีนี้น้ำท่วมผิดปกติทั่วโลกนะครับ ตั้งแต่ผมเอาพระแม่ธรณีมาลงนะครับ เนี่ยนะครับ ภาพล่าสุดนะครับ ที่ผมพยายาม search หาใน Google แต่ Google ไม่ search ให้นะครับ ไม่ได้รับความเป็น